ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีพิจิกคือดาวอังคารนะครับการที่ดาวอังคารของคุณโคจรอยู่ในภพเรือนของปัตตานีเรียกว่าอังคารณตำแหน่งนี้ติดตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นปลากปลากก็คืออ่อนแออยู่นะครับเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้แต่นะครับหลังจากวันที่สามตุลาคมเป็นต้นไปในเวลา สองนาฬิกาสามนาทีดาวอังคารของคุณก็จะยกเข้าไปสู่ในเรือนของมิถุนถึงแม้นะครับภพเรือนของมิถุนจะเป็นภพเรือนของมรณะก็ตามแต่เนื่องจากอิทธิพลของอังคารก็จะกลับมาแข็งแรงเมื่อขึ้นกว่าเดิมนะครับก็จะส่งผลทำให้ชาวราศีพิจิกเองนะครับก็จะมีเกณฑ์การที่จะขับเคลื่อนชีวิตไปได้ต่อหรือคุณมีรูปแบบของชีวิตที่จะดีขึ้นนะครับอุปสรรคต่างๆก่อนหน้านี้ถ้าติดขัดอยู่หรือคุณจะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงสักเท่าไหร่สิ่งเหล่านี้ก็จะสามารถที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวของคุณขับเคลื่อนไปได้มากกว่าเดิมหรือมีรูปแบบของชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองแต่ก็ต้องบอกว่านะครับการที่ดาวประจำตัวของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับปัญหาด้านสุขภาพคุณเช่นเดียวกันอาจจะเป็นเรื่องราวของการที่เรียกว่าจะเจ็บป่วยได้ง่ายหรือช่วงเวลานี้คุณก็อาจจะเป็นลักษณะของอยากจะเก็บตัวไม่ค่อยอยากจะสังคมสักเท่าไหร่ได้ด้วยเช่นเดียวกันส่งผลทำให้ในช่วงจังหวะของการที่เรียกว่าดาวอังคารโคจรไปอยู่ในเรือนของมิถุนถึงแม้จะเป็นภพมรณะก็ตามแต่อย่างน้อยๆก็หลุดจากความเป็นประนะครับก็คือชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นกว่าในเดือนที่แล้วนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีพิจิกก็คือดาวอาทิตย์นะครับการที่ดาวอาทิตย์ของคุณโคจรไปอยู่ในภพเรือนของลาภะหรือเรือนของโชคลาภถือว่านะครับการทำงานของคุณนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็มักจะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นได้รับการโชคช่วยเกิดขึ้นได้รับเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุน support คุณเป็นอย่างดีเพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวอาทิตย์หรือดาวเจ้าเรือนการงานโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีกันย์ยังไม่พอเจออิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่เล็งกันอีกด้วยนะครับซึ่งภพเรือนของราศีกันย์เป็นภพเรือนของลาภะลาภะแปลว่าโชคลาภลาภะแปลว่าการได้รับการช่วยเหลือเรียกว่าการงานของคุณจะเกิดความราบรื่นเกิดขึ้นทำอะไรก็ประสบความสำเร็จการงานมีเกณฑ์การที่จะเติบโตมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมีคู่มิตรเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคือเรียกว่าถ้าเกิดคุณติดขัดอะไรก็แล้วแต่หรือเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการงานถ้าเกิดคุณขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามนะครับคุณก็จะได้รับความสำเร็จได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลเกิดขึ้นนั่นเองและนอกจากนั้นงานของคุณก็จะมีเกณฑ์การที่จะประสบความสำเร็จอะไรมาแบบง่ายๆช่วงเวลานี้การงานของคุณก็จะเริ่มมีออเดอร์เข้ามาปังๆรัวๆสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ของคุณก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีกันเลยทีเดียวแต่นะครับหลังจากวันที่ สิบแปด ตุลาคมเวลา สิบนาฬิกาสามสิบสองนาที อาจจะเจอเรื่องราวของการสะดุดด้านการงานเกิดขึ้นได้บ้างเพราะเนื่องจากว่าณตอนนั้นนะครับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะครับจะหลุดออกมาจากภพลาภะเข้าไปสู่ในภพเรือนของราศีตุลและนะครับอยู่ในภพเรือนวินาศนั่นเองนะครับเพราะว่าณเรือนตุลของชาวราศีพิจิกถือว่าเป็นภพเรือนวินาศและก็ยังไม่พอนะครับอิทธิพลของดาวอาทิตย์เองยังติดตำแหน่งเป็นนิจนิจก็คือตำแหน่งที่เรียกว่าต่ำต้อยด้อยค่าช่วงเวลานี้การงานของคุณอาจจะถูก drop ลงนะครับทำอะไรก็อาจจะติดขัดนิดนึงทำอะไรก็อาจจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจเหมือนในช่วงตั้งแต่สิบแปดลงไปนะครับหรือเรียกว่าตั้งแต่หนึ่งถึงสิบแปดคุณกำลังดีเลยทีเดียวแต่พอหลังจากสิบแปดก็จะรู้สึกว่าติดขัดนิดนึงจะรู้สึกว่างานนะครับอยู่ๆมันก็มีอุปสรรคเข้ามาหรือความก้าวหน้าของงานอยู่ๆมันก็มีจุดสะดุดติดขัดได้ด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่านะครับการงานของคุณถ้าเกิดคุณคิดจะทำอะไรให้สำเร็จต้องรีบเร่งก่อนวันที่สิบแปดเพราะหลังจากสิบแปดอุปสรรคก็จะเริ่มมานั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีพิจิกก็คือดาวพฤหัสการที่ดาวพฤหัสของคุณโคจรได้เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีเรียกได้ว่าการเงินของคุณครับชาวราศีพิจิกมีจุดของความสำเร็จอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวมีเรื่องราวของการที่การเงินคุณจะเกิดความมั่นคงเกิดขึ้นแต่นะครับในช่วงเวลานี้อาจจะสะดุดนิดนึงนะครับอาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามเป้าสักเท่าไหร่เพราะเนื่องจากว่านะครับอิทธิพลของดาวพฤหัสโคจรพักองศาอยู่หรือโคจรวิปริตเดินถอยหลังอยู่นั่นเองครับต้องอดทนเฝ้ารอนะครับหลังจากสองธันวาคมทุกสิ่งทุกอย่างจึงจะดีขึ้นเกี่ยวกับการเงินของคุณนะครับแต่ก็ใช่ว่าก่อนที่จะถึงวันที่สองคุณจะการเงินย่ำแย่นะครับอย่างน้อยๆคำว่าเกษตราธิบดีมันก็คือมีความมั่นคงอยู่มันก็มีจุดของการขับเคลื่อนได้อยู่มันก็มีเรื่องราวของการคืบหน้าอยู่เกี่ยวกับด้านการเงินนะครับเพราะฉะนั้นการเงินของคุณยังขับเคลื่อนไปได้ถ้าเกิดคุณคาดหวังเกี่ยวกับการได้รับการ support สนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องการเงินคุณก็ยังสามารถที่จะได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบแปดนะครับเพราะช่วงเวลานั้นดาวอาทิตย์ก็ยังเล็งกันกับดาวพฤหัสเป็นดาวคู่มิตรซึ่งกันและกันเกื้อกูลซึ่งกันและกันและยังไม่พอนะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวลาภะเป็นเกษตรก็คือหลังจากวันที่สามตุลาคมในเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีดาวพุธก็จะยกเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีณเรือนโชคลาภหรือเรือนลาภะหรือเรือนของการที่เรียกว่าคุณจะได้อะไรมาง่ายๆนะครับฉะนั้นช่วงเวลาจังหวะนั้นนะครับลาภะเล็งกับดาวกระดุมพระหรือดาวการเงินของคุณแบบนี้ยิ่งส่งผลลัพธ์ด้านบวกให้กับชาวราศีพิจิกได้มีเรื่องราวของการเงินที่เข้ามาแบบฟลุกๆหรือการเงินที่คาดหวังเกี่ยวกับโชคลาภได้ด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่านะครับโชคลาภของคุณคาดหวังได้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบสามตุลาคมกันเลยทีเดียวนะครับเริ่มมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับให้คุณได้ลุ้นเกี่ยวกับความสำเร็จด้านการเงินของคุณมีเกณฑ์การได้เงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันใครคาดหวังเกี่ยวกับการช่วยเหลือด้านการเงินใครคาดหวังเกี่ยวกับสถาบันทางการเงินช่วงเวลานั้นก็เป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะลงตัวในสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีพิจิกก็คือดาวศุกร์การที่ดาวศุกร์ของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนราศีกัน ศุกร์ณตำแหน่งนี้หรือดาวเจ้าเรือนของความรักของคุณณตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นนิจนะครับก็คือตำแหน่งที่อ่อนด้อยต่ำต้อยอยู่เท่ากับว่าตัวของคุณเองอาจจะยังมีปัญหาเกี่ยวกับความรักอยู่นะครับความรักอาจจะเจอจุดติดขัดแต่ข้อดีก็มีนะครับข้อดีก็คือการที่ดาวความรักโคจรไปอยู่ในภพเรือนลาภะก็เท่ากับว่าคุณก็มีเกณฑ์การที่จะได้รับการ support สนับสนุนหรือช่วยเหลือจากคู่ครองคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่เนื่องจากอิทธิพลของคำเรียกว่าดาวความรักเป็นนิจก็คือจุดของการที่ต่ำต้อยได้ค่าอยู่สิ่งที่คุณจะได้รับมาอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าความรักของคุณก็ยังไม่ค่อยเข้าเป้ากับสิ่งที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่นั่นเองครับความคืบหน้าก็อาจจะยังไม่ค่อยลงล็อกลงรอยกันสักเท่าไหร่ในช่วงเวลานี้เพราะว่านะครับอิทธิพลของดาวศุกร์เป็นนิจนั่นเองครับหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับดาวศุกร์ก็จะทำการย้ายเรือนเกิดขึ้นก็คือในเวลา หกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาศุกร์จะยกออกจากความเป็นนิจก็คือราศีกันย์เข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ณเรือนราศีตุลเรียกได้ว่าความรักของคุณจะเป็นตำแหน่งเกษตรก็คือคู่ครองของคุณจะมีความเข้มแข็งมั่นคงแต่คำว่าเป็นวินาศเขาก็เรียกว่ามั่นคงแบบอีโก้สูงก็คือมีเกณฑ์การที่คู่ครองอาจจะถืออำนาจเหนือกว่าคุณคุณจะกดดันนะครับจากสภาวะของคู่ครองที่บีบบังคับคุณเกิดขึ้นได้หรือมีเรื่องราวของการที่คู่ครองข่มทับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าแข็งแรงในตำแหน่งวินาศก็คือแข็งแรงแบบมั่นคงก็คือคู่ครองมีอีโก้สูงมีความมั่นคงทำให้ตัวของคุณเองดูต่ำต้อยด้อยค่าลงไปกว่าเดิมทำให้ตัวของคุณเองนะครับถูกข่มเกิดขึ้นได้นั่นเองครับฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับค่อนข้างที่จะมีจุดอึดอัดนิดนึงเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนั่นเองครับส่วนสำหรับคนโสดในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนถือว่าไม่แนะนำนะครับว่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเพราะว่าคนโสดไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ไม่ลงตัวเป็นจุดที่ยังผิดหวังอยู่นั่นเองครับเกี่ยวกับความรักส่วนสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ประคองกันไปได้นะครับแต่ว่าก็อาจจะมีจุดอึดอัดนิดนึงมีจุดของการไม่เข้าใจกันสูงนะครับเกิดขึ้นตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวแหละครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีพิจิกประจำเดือนตุลาคมนี้นะครับต้องบอกว่าในเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีพิจิกนะครับยังมีเรื่องราวดีๆอยู่นะครับอย่างน้อยๆในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินนะครับก็ยังโดดเด่นให้คุณได้พบเจออยู่นะครับเรื่องการงานนะครับก็จะเจออุปสรรคนิดนึงแต่สุดท้ายคุณก็เอาอยู่นะครับเพราะปลายเดือนก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นกว่าเดิมส่วนในเรื่องความรักนะครับก็ยังไม่ใช่เป็นจุดที่ดีที่เด่นสำหรับคุณในเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นะครับก็ไปโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของความสำเร็จเป็นหลักก็คือเรื่องการเงินดีกว่าเพราะว่ามันมีความสำเร็จให้คุณได้ชื่นมื่นชื่นใจกับเขาได้อยู่นั่นเองแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับ แน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกัน แต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จ อีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกัน แต่ทำไมเขาไม่สำเร็จ เพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับ ปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับ ทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดี แต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ